สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อตาต้า
หนูชื่อว่าอาริซาค่ะ วันนี้เราจะมา review ของเล่นที่คุณแม่ซื้อมาค่ะ ชื่อว่า Blume Secret Surprise Garden ค่ะ
ลืม
โอเค มันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างคะ
ก็จะมี
มันทำอะไรได้มั่ง
ก็จะมี
อ่านให้เพื่อนๆฟังสิครับ
30 Surprise Inside นะคะ ก็จะมี one mini friend ใช่ไหมคะก็ก็จะเป็นเพื่อนเล็กๆตัวหนึ่งนะคะ one glam hairstyle นะคะ ก็จะเป็นผมนะคะผมสวยๆ seven beautiful accessory ก็จะเป็น accessory ตกแต่งบ้านนะคะ four mix and match outfit ก็จะเป็นชุดนะคะ
อันสุดท้าย
two sticker sheet เป็นสติกเกอร์แล้วก็
มีสติกเกอร์ 15 ชิ้น
15 surprise ค่ะ
เป็นเซอร์ไพรส์โอเค แล้วเรามาเริ่มกันตาต้าแกะเลยครับ
ครับต้องแกะจากอ่ะใช้ชีวิต
ให้คุณพ่อช่วยแกะพลาสติกกระดาษไหมครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่าโอเค
For mix and match เป็นอย่างนี้
โอเค ของเล่นชิ้นนี้เท้าความหน่อยอาริซ่าอยากได้มานานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เขาห้าขวบครับ
อืม โอเค
ใช่ค่ะ
แกะมาก็จะเป็นทรงนี้นะ เดี๋ยวนะพลาสติกคุณพ่อช่วยแกะนะครับ
ครับ
อู้ทรงเป็นแบบกระถางดอกไม้อะค่ะ แต่เรายังไม่ดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไง
โอเค แกะยากนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ แกะเรียบร้อย
อู้ตรงนี้เราก็แกะ
อันนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ยครับ
เป็นวิธีการ
ใช่ครับ
ใช่ไหมว่าทำยังไงเล่นยังไง
ใช่ครับ แล้วก็จะมีตัวบอกเราด้วยครับ ตรงนี้ครับว่ามันชื่อว่าอะไร
อืม แล้วนี่อะไรคะ
ตอนนี้เราต้องรอรดต้นไม้มันค่ะ
ให้มันเติบโตครับ
เป็นดอกไม้สวยๆค่ะ
ขอ
โอ้
นี่ค่ะ แล้วก็รดต้นไม้
ขอรับต้นไม้หน่อยครับ
เราจะเริ่มลดการต้นไม้เดี๋ยวคุณพ่อเตรียมน้ำให้นะครับ เด็กๆตาต้าครับแล้วมันต้องแกะตรงนี้ออกไหมอ่ะ
ดีเราต้องเอาน้ำจุเข้าไป
ไม่ต้องแคร์
ไม่ต้องค่ะเราต้องใส่น้ำเข้าไปค่ะ แล้วก็ตอนที่เราใส่น้ำเราก็กดตรงนี้ค่ะ ต้องกดตรงนี้กดตรงนี้ค่ะ
ใช่ไหม ขอเนี้ยถ้าเราใส่น้ำเข้าไปเราไม่ฉีกกระดาษตัวนี้
ใช่ครับ
มันลอกกระดาษออกปะ
เราไม่ต้องฉีกค่ะ
ไม่ต้องครับ
เราต้องกดตรงนี้ค่ะ เพราะเดี๋ยวแล้วมันก็จะโผล่ออกมาเองค่ะ
มันเป็นแผ่นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเราขอน้ำหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ เราก็จะเตรียมน้ำมาให้น้อง
ลุ้นมากเลยค่ะว่าข้างในจะเป็น
ๆ เดี๋ยวให้โชว์เพื่อนหน่อย นี่
นี่ครับ
เป็นการน้ำจิ๋วๆ เล็กๆ น่ารักน่ารัก อะตาต้าลิซ่าลองใส่เข้าไปดูครับ
แล้วเราก็จะกดปุ่ม
เป็นการน้ำที่เล็กมาก
เล็กคล้ายๆกับ อืม ผมคิดว่าตัวนี้มัน
ทำไมมันไม่โผล่ออกมาเนี่ย
ผมคิดว่าตัวนี้หายากสุดครับ
อุ้ยมันโผล่ออกมาแล้วค่ะ มันออกมาแล้ว มันออกมาแล้ว
โอ้ เติมอีก
อุ้ยมันเป็นแบบสกูชี่อะค่ะ
โอ้
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้
เฮ้ย ปล่อยมันดิปล่อยมันมันคือตัวอะไรมา
ย
มันออกมาได้เองอะ
โอ้
ว้าว
ได้เป็นตัว
แล้วเราก็จะ
เดี๋ยวนะมันคือตัวอะไรครับ โชว์เพื่อนก่อน โชว์เพื่อน โชว์เพื่อน
มันก็คือ
เป็นผมเป็นสกูชี่เลยอะค่ะ
มันก็คือ
ไหนครับ
เออ มันก็ชื่อว่าบอ
อ่ามันเป็นอย่างนี้เลยนะ
ลรี่ครับ
มันชื่ออะไรนะ
บอลรี่
ฟอร์รี่อ่า
บอลรี่
ฮลรี่
บอลรี่ครับ
ไม่ใช่ตัวคาร่าตัวนี้เหรอ
เขาชื่อตัวนี้ค่ะ
ไม่ใช่
ตัวนี้เหรอ
ฮลรี่ค่ะ
บอลรี่
เวอรี่
แล้วได้เป็นตัวนี้ค่ะ แล้วได้เป็นตัวนี้เลยอะค่ะ
ว้าว
แบบนี้
แล้วอันที่สองมันจะเป็นยังไงออกมา
แล้วต้องเปิดตรงนี้ค่ะ เปิดตรงบ้านมัน
เราไม่ได้ตัวนี้ เราได้ตัวนี้ เราเราได้ตัวอื่น
อะ เปิดตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เราต้องเปิดตรงนี้
กดตรงนี้ กดแล้วทำไงต่อ
เปิดตรงนี้ค่ะ
ต้องเปิดตัวนี้ขึ้นด้วยไหม
ไม่ต้องค่ะ ต้องเปิดตรงนี้
เปิดไม่ได้ตรงนั้น ต้องเอาตัวนี้ออก นี่ต้องเอาตัวนี้ออกเซอร์ไพรส์ชิ้นต่อมา ตาต้าลิซ่า
สามสองหนึ่ง O M G
โอ้ my gosh my god
อะเดี๋ยวให้เพื่อนดูนี่ให้เพื่อนดูให้เพื่อนดูให้เพื่อนดู
อ่า เป็นบ้านของหนุ่มน้อยตัวนี้เราจุโอ้ผมหลุด
โอ้ เอาผม ผมออกเลยครับ
โอ้มันใส่ผมหน้า
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะลูกที่อย่างนี้ที่หนูมี
วิกค่ะ
วิกนะ
อ่า บ้านสวยมาก เดี๋ยวมันจะมีเซอร์ไพรส์ตรงบ้านมันนะคะ เดี๋ยวเรามา
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ในบ้านอีกเหรอ
ใช่ค่ะ จะมีเซอร์ไพรส์
โอเคงั้นเดี๋ยวขอคุณพ่อปรับกล้องให้นะ
นี่ค่ะในนี้มันมีอะไร
เดี๋ยวแป๊บนะคะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะตรงนี้ก่อนกันนะคะ อุ้ยมีจดหมายด้วยอะค่ะ
ไหนดูซิจดหมายอะไรเอามาให้เพื่อนๆดูสิคะ
จดหมายน่ารักจังเล ย น่ารักมากเลยค่ะ
โอ้
จดหมายชวนไปปาร์ตี้ค่ะ
มีจดหมายชวนไปปาร์ตี้ด้วย
แล้ว โอ้
แล้วดูในนี้สิคะ
อะไรเนี่ย
โอ้
โอ้ชุดครับ
มันคืออะไรครับ
ชุดค่ะ
ชุดครับ
ชุดน่ารักน่า
ชุด
พอไปออกงา
ใส่ใส่ใส่มันดิมันเป็นยังไงใส่มันสิมีอะไรอีกมีอะไรอีก
น
เอามาดูเซอร์ไพรส์เพื่อนสิ
น้ำล้นเลยนะคะโอเค โอ้
มีอะไรอีกครับตาต้าลองหยิบมาดูสิครับ
เป็นอย่างนี้อะค่ะ เป็นไดร์เป่าผมค่ะ
ผม
มีไดร์เป่าผมอีกหนึ่งชิ้น
ผมคิดว่าต้องจะต้องมีอะไรอยู่บนนี้
อะตาต้าลองเปิดให้เพื่อนดูดิครับ
ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยรองเท้ามันค่ะรองเท้ามัน
ไหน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  มีรองเท้าด้วยเหรอ
น่ารัก
มาสะสมมันสิ ก็จะมีของเล่นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
กระเป๋าน่ารักกระเป๋า
ตาม ที่อยู่ในบ้านเด็กๆนะฮะ มีกระเป๋า พวกชิ้นเล็กๆ พวกนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ที่หนูอาริซ่าสะสมอยู่ใช่ไหมกุชชี่เหรอ
ก็อันนี้ก็คือ ตรงนี้คือกุชชี่ค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้คือมิก
อู้
มิกซ์แมทอะ
เหมือนว่าจะเป็นนาฬิกาเป็นเห็ดครับ
ตรงนี้เปิดได้ไหม
ใช่ เป็นในการรูปเห็ด
อุ้ยตรงนี้เป็นน้ำหอมค่ะ แต่เพิ่งเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน มีการรูปเห็ดโอเคเอาวางไว้ตรงนั้น
แล้วก็ เออ
เล่นกันลกไปหมดละ
ไม่รู้อะครับ
อุ้ยกางเกง
ไหนมีอะไรเอามาโชว์เพื่อนๆอีกซิมันมีอะไรอยู่ในบ้านหลังนี้อีก
แล้วก็เสื้อ นี่ค่ะ
แล้วก็เหมือนจะมีนกที่เขาเลี้ยงไว้อะครับ
นกหรือหมู
ไม่โอ้โห
นกค่ะนกนกชุบกันอยู่
ไอ้นกจริงๆด้วย มีนกอยู่ในนั้น อ่า
ตอนนั้นไอ้เปิดไปแล้วแต่ตาไม่ต้องเปิด
อ๋อยังไม่ได้สะสม
ตาต้าครับ คุณพ่อว่าต้นกระบองเพชรต้นนั้นมันน่าจะมีอะไรนะครับมันมีอะไรแอบอยู่ในต้นกระบองเพชรไหมครับ
ครับ
ไม่มีค่ะ น่าจะมีนะคะ
จะ แกะเอา
เบาๆครับเบา
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
มีด้วย
ๆ
อ๋อ
อะค่ะ
มีอะไรมีอะไรมีอะไรมาโชว์เพื่อนๆสิ
โอ้
นี่ไงคะ mini mini friend ตัวนี้เป็น mini friend ค่ะ
ไหนไหนไหนโชว์ mini friend
mini friend
มันจะเป็น mini friend ก็คือสัตว์ตัวเล็กๆครับที่จำอยู่เป็นเพื่อนพวกเราครับ
อืม
แล้วก็มันจะหาทันเปิดนี้ โอ้
มีตรงไหนครับ มีตรงไหน
เรายังไม่ได้
โอ้ตรงนี้เป็นรองเท้าออกงาน
มีอะไรนั้น มีอะไรในนั้น
รองเท้าออกงานค่ะ
เออน่าจะเป็นพับเค้กเอาไว้กินกับ
อื
เราไม่ได้ดูอันนี้เลย
ม
แก้วน้ำชา
เราต้องเปิดตรงเตาไฟด้วยว่ามีอะไรตรงเตาไฟ
มันมีอ c เซสซอรี่กับมีของใช้มีเพื่อนๆอยู่ในบ้านหลัง
โอ้โห
อ๋ออืมโอ้
เล็กๆครบเลยนะ
นี่ครับหูฟังสีฟ้า
มีหูฟังด้วย
แกะ
โอเค
มันจะลองใส่ดูนะคะว่าใส่ได้หรือเปล่า
โอเค ลองใส่ดูนะครับ
เลือกที่หนู
ต้องถอดอันนี้ออกก่อนครับ
อ๋อ มันจะเป็น นี้ค่ะ แล้วเก็บดอกไม้
นี่ครับ
ไหนว้าว มันใส่หูฟังแล้วมันดูเฟี้ยวฟ้าวอะ มันดูเก๋ไก๋นะ
ครับ แล้วก็ใส่ชุดเข้าไป
ใส่ชุดได้ด้วยเหรอ ไหนดูซิ
เปิดตรงกระจกได้ไหมนะ
แล้วก็จะแล้วผม
แต่งตัวให้มันสิคะ
ก็จะใส่ชุดเข้าไป
ใส่ชุด
อาจจะเปิดไม่ได้ โอ้ตรงกระจกต้องมีแน่นอน ต้องมีตรงกระจกแป๊บนึงนะคะฉันขอศึกษาแป๊บหนึ่ง
มีศึกษา
มันบอกว่าอันนี้คืออะไรอะแล้วเรื่องไม่เจอสติกเกอร์อะไรสักอันหนึ่งค่ะ แล้วมันบอกว่าเรามีสติกเกอร์ค่ะ
หาสิอยู่ไหน
มันต้องอยู่ตรงตรงนี้แน่นอนหนูเชื่อใจหนูว่าต้องอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าหนูทำมันพังไม่ใช่ความผิดของหนูโอเคไหมคะตาต้า
เออ
เปิดตรงนี้ให้ไอหน่อย
ตาต้ากำลังแต่งตัวตัวนี้อยู่
ทำไม ได้แล้วครับ ฮะ ถ้าเกิดมันเป็นความ ถ้าเกิดมันพังไม่ใช่ความผิดผมนะครับ ไอ้ไม่อยากให้มันพังอะ
เล่นมันเบา
ใช่เพราะว่ามันติด
แต่ว่ามันยังเรายังไม่เจอสติกเกอร์เลยนะ
ๆไหนไหนไหนคุณพ่อดูให้ คุณพ่อดูให้
ตรงนี้ค่ะ เปิดมันให้หน่อย
เดี๋ยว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 คุณพ่อเปิดให้
นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ตุ๊กตาที่ผม
กระจกอันนี้น่าจะเปิดไม่ได้แล้วนะ
แต่เปิดได้นะคะ เพราะว่ามันบอกว่าเราต้องเปิดกระจกค่ะ
ไหนอะ
ตรงนี้ไง
อ๋อใช่ครับ เราต้องเปิดนี่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แล้วครับ
อ๋อ มันมี
สติกเกอร์ค่ะ
มันจะมีไว้อยู่ว่าอยู่ตรงไหน มีอะไรอยู่ตรงไหน อ๋อ มานานเดี๋ยวคุณพ่อเปิดให้ครับ
ครับขอบคุณครับ แล้วตอนที่เราแต่งตัว
อ่าตาตาถือ กล้อง review ไปให้เพื่อนๆดูไปก่อน
อู้น่ารักจังเลยค่ะ
ครับผม
อยู่อลิซ่า
อู้น่ารักจัง
สนุกไหม
สนุกจังเลย
ชอบไหม
ชอบค่ะ เรื่องนี้เราต้องขอบคุณคุณแม่นะคะ
อย่าลืมครับมีแว่นตาด้วยครับ
ตาต้าคิดว่าพ่อแกะติ๊กเกอร์ตัวนี้ออกมา หรือเปิดมันออก เปิดมันออก
เปิดมันออกค่ะ
อ้า
นี่ไงสติกเกอร์ เชื่อใจหนูเห็นไหมคะ
มันมีอยู่ในนั้นจริง ๆด้วยอะ
เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันนะคะ
แป๊บนึงครับผมลืมใส่แว่นตาให้เขาก่อน
อุ้ย มีโต๊ะกับตรงนี้ด้วยค่ะ เราลืมสังเกตตรงนี้มีโต๊ะค่ะ
ใช่ครับอ๋อเราลืมสังเกต
ตรงนี้มีโต๊ะค่ะ นี่โต๊ะ
อื ม คุณพ่อรู้แล้ว แล้วเราก็มาสร้างบ้านให้มันอยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีแว่นตาครับ
สติ๊กเกอร์อีกอันหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บนกล่องค่ะ
Mix and Match outfit เราจะมาติดสติกเกอร์ตกแต่งกันนะคะ
ส่วนตาต้าก็จะประกอบตุ๊กตาตัวนั้นให้ครบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เห็นอะไรผมก็จะประกอบอะครับ ผมชอบประกอบของ
เจ๋ง
ใช่ค่ะ อยู่บ้านชอบประกอบมากเลยค่ะ
เจ๋ง
บอกหนูทุกครั้งค่ะว่า มีอะไรให้ประกอบไหมอาลิซาเดี๋ยวเอา
นะอลิซ่ากำลังค้นหาชิ้นต่อมาอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ
อ๋อ ตกแต่งตกแต่ง สวยอะ
เชื่อใจหนูเห็นไหมคะหนูบอกแล้วไงคะว่ามันไม่ต้องพังค่ะ
อย่าติดกับหัวกับหางนะคะ
แต่หนูไม่เชื่อใจตัวเองว่าหนูจะติดสติกเกอร์สวยหรือเปล่าคะหนูไม่เชื่อใจเรื่องนั้นที่สุดค่ะ
ต้องติดให้สวยๆนะคะ
Oh dear
O M G are you okay? Do you want to help?
ติดตรงเตาไฟแห้ง
Okay.
โอเค
เป็นไงบ้าง ตอนนี้ครบหมดแล้วใช่ไหมครับ เด็กๆของครบไหมคะ
ครบหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้ดูซิอุ๊ยสวยอะ
อืมน่ารักจังเลยตัวนี้
ผมขอหาชุดได้ไหมครับ
หาชุดให้เขาเหรอ
ใช่ครับ
ได้เลย ของครบตามข้างกล่องใช่ไหมคะ
โอ้ได้ชุด
ใช่ค่ะขั้นตอนค่ะ
ว้าว แล้วมันจะแอบซ่อนทีละชิ้นทีละชิ้นเนาะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ตรงนี้มันเหมือนกับสกูชี่เลยอะค่ะ
โอ้มี
มีกลิ่นไหมเป็นกลิ่นหอมๆเหมือนสกุชชี่ปะ
ไม่มีกลิ่นค่ะ
อื
มันมันมีเหมือนว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในนี้อะคะ
ม
อุ๊ยมันอาจจะเป็นของที่เราลืมเอาออกก็ได้อ๋อหวีผมที่หวีผมค่ะ
อืม
มีอะไรอยู่นั้นอีกชิ้นหนึ่งเหรอ
ที่หวีผมค่ะ ที่หวีผม ขออายองหยิบหน่อยได้ไหมอะตาตา
ครับผมถอดแว่นตาก่อน
มันเล็กขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้แล้วครับนี่ครับที่หวีผม
ว้าว
ใช่ค่ะที่หวีผม
โอเค เป็นของเล็กๆน้อยๆชิ้นเล็กชิ้นน้อย และเด็กๆเวลาเล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับแล้ววางของหายด้วยนะครับ เพราะมันเล็กมากมากครับ
มันเล็กมากๆเลย โอเค และของชิ้นนี้คุณแม่ซื้อให้ที่ไหนเอ่ย
ที่โรงพยาบาลค่ะ
โอเคลง อ๋อ ที่หน้าช็อปสมิติเวชใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค อ่านั้นก็เดี๋ยวขอบคุณเพื่อนๆที่ดูผลงานของเล่น review ของตาตาลิซ่าแล้ว แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปใช่ไหมครับเด็กๆ อะขอบคุณสวัสดีพี่ๆแล้ว
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะทุกคนที่มาดู
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
เพราะว่าเราน่ารักค่ะ
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
บา ย